แอ๊กแบ๊วหน่อยแอ๊กแบ๊วแอ๊กแบ๊วหน่อยโอ้ดูหน้า
เอฟ
สวัสดีค่ะ หมูอ้วนน้อยของแม่ทำอะไรอยู่คะวันนี้
กินข้าวค่ะ
หมูอ้วนขี้แย่หมูอ้วนงอนอยู่ใช่ไหมคะพี่มินนี่ วันนี้พี่มินนี่แต่งตัวด้วยโกโลโกโซมากค่ะ <laughs> ชุดสวยกลับบ้านหมดแล้วใช่ไหมคะทริปนี้เรากำลังจะกลับบ้านใช่ไหมคะหมูอ้วน หมูอ้วนจะมาทำไม หมูอ้วนจะเบียดเบียนมาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดกับกู
เดี๋ยวตัวแมงนะตัวแมงอะแมงอยู่ใต้นั้นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวพี่น้อยหลบก่อน
พี่น้อยเยอะพี่น้อยเยอะก่อนพี่น้อยเยอะก่อน
เออพี่น้อยหลบก่อนสิมันเข้าไม่ได้
แล้วนะ ลากโต๊ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
หลบไปเลยโต๊ะ
เออ ใครจะมาขวางหมูอ้วนของแม่ไม่ได้
ไปมิว
หมูอ้วนกำลังจะมาทำร้ายร่างกายแม่คอยดูนะ <laughs> มันจะมาทำอะไรแม่
<laughs> สามนิ้วเลย
งอนเหรอคะลูก เหรอคะ โอ้ ไม่ว่าไม่ว่า มา มา มาโอกัน
โอ
โอ้ โอกัน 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 อัน
ยโอ
ไหนแม่จะโอน้องมาเร็ว
้
แม่จะโอน้อง
ต้องให้แม่มันโอ
ก็ไม่ได้ลองโอ้
ใครว่าคนนั้นโอ
อืม อืม
แม่จะโอน้องไม่เห็นหัวน้องเลย
ใครว่าคนนั้นโอ
โอ้ ลูกสาวก่อน โอ้โอ้ไม่ขึ้น
โอ้หนักมาก <laughs> โอ้ก็ไม่ได้
ขอโอ้ยทีนะ โอ้ โอ้ทางไหนดีอะไม่อุ้มไม่ไหวน่ะ อ่ะหันไปไหมหันไปไหม เอาข้างนี้ เอ้ยอะโอ้ โอ้ก็ยังเอาน้องเอาให้มาให้น้องเอามาให้น้องโอ้
Angry Bird มิว
คะ Angry Bird ก่อนอ่ะโอ้ยังไงโอ้ยังไงงอนเหรอคะเมื่อกี้งอนแม่เหรอคะ โอ้หายงอนแม่ยังบอกนานาสิหายยัง หายยังคะ หายหรือยังคะ พี่มินนี่ไม่เห็นจะงอนเลยเห็นไหมน่ะ ไม่งอนแล้วใช่ไหมคะพี่มินนี่ยังไม่งอนแม่เลยใช่ไหมคะหมูอ้วนก็ไม่งอนแม่แล้วนะคะ อ่ะจุ๊บแก้มแม่ก่อนถ้าไม่งอนอ่ะไม่งอนจุ๊บก่อน
พนักงานเสิร์ฟอย่างเงี้ยดี พนักงานเสิร์ฟสุกี้อย่าไปสมัครเด็ดขาดเหนื่อยมาก
ทำไม อ่ะ
เห็นไหมล่ะหน้าเหนื่อยไหมสุกี้อะ
อ่ะรักหน่อยโอ้ก่อนโอ้ก่อนโอ้ก่อน
ไม่ได้นั่ง
เดินจนน่องโป่ง
ไม่กดแล้วค่ะไม่กดแล้
อันนี้นั่งสบาย
ว
ไหนรองเท้าหนู
นานๆที
ไหนรองเท้า